ซัสโก้ขยายสถานีบริการน้ำมันต่อเนื่อง ล่าสุดเปิดสาขาบางอ้อ จับมือพันธมิตรมอบโปรโมชั่นแบบเต็มๆ คุณชัยฤทธิ์ สิมโรจน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโก้ จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าซัสโก้เดินหน้าขยายสถานีบริการน้ำมันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้เปิดให้บริการสถานีน้ำมันซัสโก้สาขาบางอ้อ ตั้งอยู่บริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบเก้า เพื่อให้บริการผู้พักอาศัย และผู้สัญจรบนถนนจรัญสนิทวงศ์ นับเป็นการเปิดสาขาบริการน้ำมันซัสโก้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซัสโก้ยังมีแผนที่จะดำเนินการขยายสถานีบริการน้ำมันอีกจำนวน ยี่สิบ สาขา ภายใต้ดีไซน์ใหม่ที่สวยทันสมัย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งด้านความสะดวกสบาย และความคุ้มค่า พร้อมจับมือกับพันธมิตรแบรนด์ระดับชั้นนำ โดยมีเป้าหมายที่จะขยายให้ครอบคลุมต่อไป ทั้งนี้บริษัทซัสโก้และกลุ่มพันธมิตรนอนออยล์ที่เป็นแบรนด์ระดับชั้นนำ ประกอบไปด้วย ร้านกาแฟดิโอโร ร้านสะดวกซื้อลอสัน ร้อยแปด ร้านซับเวย์ และร้านริฟแอนด์วิงส์ มีความมั่นใจและได้รับตอบรับ เข้าร่วมเปิดให้บริการภายในสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาบางอ้อ ที่ตกแต่งในดีไซน์ทันสมัยและมีบริการต่างๆ รองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างครบวงจร พร้อมได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่